DJSR.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพาท่านมาชม สวน ป่า กิติเบญจกิตินะครับในยามค่ำ ขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลา1 ทุ่ม ผมจะให้ท่านชมบรรยากาศ ที่สวยงามนะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่กว้าง ขวางกว้างใหญ่ไพศาลนะครับตอนนี้ผม ก็มาชม ให้ความงดงาม ของสวนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวท่านดู มีคนมาออกกำลังกายกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ สวยงามทีเดียวครับ ท่านดูนะครับ ทัศนียภาพ สุดงดงามเลยครับท่านดูครับ เดี๋ยวผมให้ท่านชมเพลินๆนะครับ ก็ไม่นึกว่ากรุงเทพมหานคร จะมี ปอดที่น่าท่องเที่ยวน่าพักผ่อน น่ามาออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดผมอยู่แถวนี้ผมต้องออกกำลังกาย มาตรงนี้ทุกวันแน่นอนครับ เห็นไหมครับท่านดูสวยจริงๆเลยนะครับท่านครับ เห็นไหมครับมีหญ้ามีเยอะเลย โอเคเลยนะครับท่านดู เป็นภาพที่สวยงาม น่าท่องเที่ยวน่ามาออกกำลังกายกัน นี่ขนาดทุ่มหนึ่งแล้วนะครับยังมีแสงสี ที่สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคนกรุงเทพก็โอเคได้มาเที่ยวกัน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะลำบากนิดหนึ่ง ผมจะเดินรอบสระน้ำให้ท่านชมนะครับ ขณะที่ผมถ่ายอยู่นะครับมี คนออกกำลังกายกัน เยอะแยะไปหมดนะครับท่านดูครับ นี่คือกรุงเทพเมืองฟ้าอมร นี่สวยนะครับท่านดูนะครับ มีตึกสูงสูง ยังก็ ที่ สถานที่ท่องเที่ยว เป็นรีสอร์ทอะไร ทำนองนี้เลยนะครับท่านดู พอเราได้เห็น น้ำ เราก็จะรู้สึกว่าเย็นชุ่มฉ่ำผมจะเดินให้เกือบ ครบ นะเดี๋ยววันไหนมากลางวันผมจะไปถ่ายตามสวนสาธารณะนะครับตอนนี้ผมเดินอยู่แค่ ริม สระน้ำนี่นะครับสระ ก็ไม่ทราบว่าสระอะไรนะครับ แต่ดูสิครับสวยจริงๆเลยครับท่านดู เห็นไหมครับ เนี่ยมีคนมาถ่ายภาพกัน ฝั่งขวาก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ เห็นไหมครับท่านดูครับ นี่ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่หนึ่งที่ ควรจะมา พักผ่อนให้คลายความ เหนื่อยล้ามาทั้งวัน นะครับ ดอกไม้สวยๆก็มีนี่ครับ ท่านดูสิครับนี่ ดอกอะไรเนี่ย เราไปแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่า ความกว้างใหญ่ไพศาลของ สวนแห่งนี้ เยอะทีเดียว เพลินๆนะครับ ดูแล้วก็มีความสุข ที่ธรรมชาติมอบให้กับเรา ผสมผสานกับมนุษย์สร้างขึ้น ที่มีทางเดิน โดยมนุษย์สร้างขึ้นแต่ธรรมชาติ คือต้นไม้กับน้ำนี่ท่านดู นี่คือเมืองฟ้าอมรครับ สมมติว่าตอนนี้เราไปต่างประเทศนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นตึกรามบ้านช่อง สวยงามครับ เดี๋ยววันไหนผมจะพา เพื่อนๆไปชม ในเวลากลางวัน กับกลางคืนดูความแตกต่าง กันนะครับ นี่ผู้คนเยอะแยะเลยนะครับออกมาออกกำลังกายกัน ก็ดีนะครับเขาก็รักสุขภาพ ของขวานี่ก็เป็นทางที่จะ เป็นสวนนะครับมีคนเยอะ แต่วันนี้ผมจะให้ท่านดูตรง บริเวณรอบ สระนี่ก่อนนะครับ นี่ท่านดูครับสวยไหมครับนี่ เรานึกว่าฮ่องกงซะด้วยซ้ำ เราก็ไม่นึกถึงนะครับว่า กรุงเทพจะมีความสวยงามอย่างนี้ นักวิ่งก็วิ่งกันใหญ่ ทั้งซ้ายทั้งขวา มันดีจริงๆนะครับ แล้วตอนนี้กรุงเทพยิ่งดีใหญ่ เพราะมีผู้ว่าชัชชาติ ซึ่งเป็น ผู้ว่าที่ สุดยอดจริงๆครับตอนนี้ หาได้ปลาเลยนะครับ นี่ท่านดูหันหลังเลยนะครับเนี่ยท่านดู เดี๋ยวเราเดินไปถึงจุดนั้นนะครับ น่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้า อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ท่านดูทางขวาสิครับ เห็นไหมครับ แต่ทางนั้นคนก็จะน้อยหน่อยเพราะว่า จะมืดไปนิดนึง เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผู้ว่าชัชชาติมาก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลย ก็เรียกว่าโชคดีของคนกรุงเทพนะครับ ที่มีผู้ว่า แอคทีฟเช่นนี้ นี่ครับนี่คือความสวยงามของ ตึกรามบ้านช่องที่ สะท้อนน้ำออกมาสวยงามนะครับ ที่นี่คือสวน เบญจกิตินะครับ ก็จริงๆก็ใกล้กับสวน เบญจ อะไรนะสิริ ใกล้กันนะครับ เพลินๆนะครับเพื่อนๆมาดูกัน มาเที่ยวกัน ก็แต่พอสมควรนะครับเพราะว่า ผมให้ท่านได้ชม ถ้าท่านอยากได้ความ สวยงาม มีบรรยากาศที่ดีให้ท่านมาชมกันเองนะครับ ข้างหน้านี่เขาเขียนว่า อะไรนะ อ่านไม่ถนัดครับ เอาละครับเพื่อนๆคลิปสั้นๆชมสวนป่า เบญจกิติ สวนเบญจกิติ ในยามค่ำโพลเพลเช่นนี้นะครับ ผมขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ